สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคิม Tech in Trend ที่จะพาคุณไปอัปเดตทุกเรื่องราวเทคโนโลยีที่น่าสนใจ แล้ววันนี้มีข่าวใหญ่จาก Google ที่จะมาช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ใครที่ต้องทำงานกับวิดีโอเยอะๆ ไม่ว่าจะดูเลคเชอร์ย้อนหลัง บันทึกการประชุม หรือแม้แต่วิดีโอไอเดียต่างๆ ใน Google Drive น่าจะเจอปัญหาเดียวกัน คือบางทีวิดีโอมันยาวมาก จะให้มานั่งดูตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อหาข้อมูลบางอย่าง ก็เสียเวลาสุดๆ ไปเลยใช่ไหมล่ะครับ ข่าวดีก็คือ Google เขาเข้าใจปัญหานี้แล้ว ล่าสุดเขาได้อัปเกรด Gemini AI ให้สามารถทำงานร่วมกับ Google Drive ได้ฉลาดล้ำไปอีกขั้น โดย Gemini AI ตัวเก่งเนี่ย จะสามารถสรุปเนื้อหาวิดีโอ ที่อยู่ใน Google Drive ของเราได้ ไม่ว่าวิดีโอจะยาวแค่ไหน AI ก็จะช่วยย่อยข้อมูลสำคัญๆ ออกมาให้เราได้อ่านกันแบบรวดเร็วทันใจ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ Gemini AI ยังสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับเนื้อหาวิดีโอได้ด้วย สมมุติว่าเราอยากรู้ว่าในที่ประชุมมีการตัดสินใจเรื่องงบประมาณอย่างไรบ้าง เราก็สามารถพิมพ์คำถามถาม Gemini ได้เลย แล้ว AI ก็จะไปค้นหาข้อมูลในวิดีโอมาตอบคำถามของเราได้อย่างแม่นยำ โอ้โห มันสะดวกสบายอะไรเบอร์นี้ ลองคิดภาพตามนะครับว่าฟีเจอร์นี้มันจะช่วยประหยัดเวลาเราไปได้เยอะขนาดไหน ไม่ต้องมานั่งเลื่อนวิดีโอหาช่วงที่ต้องการอีกต่อไป แค่มี Gemini AI ก็เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวที่คอยสรุปและตอบคำถามเกี่ยวกับวิดีโอให้เราได้ตลอดเวลา แล้วประโยชน์ของมันไม่ได้มีแต่ในเรื่องงานนะครับ นักเรียนนักศึกษาก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ในการทบทวนบทเรียนที่เป็นวิดีโอได้ง่ายขึ้น หรือใครที่ชอบเก็บวิดีโอ How to ต่างๆ ไว้ใน Drive ก็สามารถใช้ Gemini AI ช่วยสรุปขั้นตอนสำคัญๆ ได้อย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าฟีเจอร์นี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และการเรียนรู้ของเราได้อย่างมาก ทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลในวิดีโอได้อย่างรวดเร็วและตรงจุดมากขึ้น ถือเป็นการนำ AI มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง สำหรับใครที่ใช้งาน Google Drive เป็นประจำ อย่าลืมลองเข้าไปใช้งานฟีเจอร์ใหม่ของ Gemini AI กันดูนะครับ แล้วมาบอกกันบ้างว่าใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้าง ชอบกันไหม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวอัปเดตที่น่าสนใจในวงการเทคโนโลยี ที่คิม Tech in Trend นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้นกว่าเดิม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Tech in Trend เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสาร สำหรับวันนี้ลาไปก่อน